เอ้ย ให้อดสาแย้นกินข่าต่างขิง ให้เจ้าอดสาแย้นกินลิงต่างกระต่าย อดสาฟังพ่อใหญ่วันคนผู้ฮ้าย ซ้ำพ้อผู้เพิ่นดีเด้อพี่น้องเอ้ย อรุณสวัสดิ์ สวัสดี มิตรหมอแคน แฟนหมอกลอง พี่น้องหมอลำ ช่องพ่อใหญ่วันลำเพลิน Official ครับ หนาวเด้อครับพี่น้อง ยามมื้อเช้าอยู่หนองบัวระเว ตอนนี้ 17 ประมาณ 17 องศาครับ เย็นจ่อยๆ ครับ นี่หมอก บรรยากาศเก็บของม้างฮ้านครับ มื้อนี้นี่ทีมงานเฮาเต้ยลาจบตี 4 ครึ่งครับ ว่าเดินทางไกลนำ กลับไปอำเภอวังสะพุงครับมื้อนี้ กลับไปสู่อากาศหนาวอีกเทื่อหนึ่ง อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนี่ โอ้ ขึ้นชื่อลือซาว่าอากาศหนาวอยู่แล้ว เมืองหนาว โอ้ หมอก หมอกแฮงครับเช้านี้ครับ บางส่วนก็ทยอยออกแล้วครับ พี่น้อง บางส่วนรถกองหน้า เริ่มทยอยเดินทางแล้วครับ 200 กว่าโล ประมาณ 250-60 นี่นะครับ อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย งานอยู่นี่ก็เหลืออีก วันนี้วันที่ 25 ติ เหลืออีก 2-3 มื้อพุ้นละครับ งานอยู่นี่ครับ งานบวงสรวงเจ้าพ่อพญาแล รถบัสสองคันนี่ครับ ตาโกกับพ่อใหญ่รัฐ ท่านนี่เดิน บรรยากาศอยู่เทิงเวทีครับตอนนี้ เก็บของม้างฮ้านแล้วครับ มุ่งหน้าสู่จังหวัดเลยเด้อ มื้อนี้เด้อ อำเภอวังสะพุงครับ สุดยอดพี่น้อง หนาวมื้อนี้หนาว ไปเก็บเสาไฟเสาทัด เมื่อคืนคนก็หลายเติบอยู่พี่น้อง คนหลายเติบอยู่ครับเมื่อคืน งานมันมีหลายมื้อเนาะ ได้ยินข่าวว่ามื้อสุดท้าย เป็นคำผุนร่วมมิตร ก็เป็นงานฟรีพะนะ หนาวบ่พ่อ มื้อนี้
แจ้งแล้ว ดับไฟซะก่อนได้ แจ้งไฟหลวงด้วย ไฟรัฐบาลประหยัดไฟใช่ไหม
บอกเขาเจ้าปิดได้ไหมเนาะ
รัฐบาลตายแล้ว
เจ้าได้เมือบ้านนำหมู่บ่มื้อคืน เจ้าไปยามไซบ่นี่
ยามสองสามเทื่อละ
ไปยามสองสามเทื่อแล้ว หมานบ่
หมานเนี่ย
<laughs> ผู้ใดไปยามเนี่ยมื้อคืนนี่ ร้านที่ผู้หนึ่งของตามาว่าหั่นน่ะ
ไปได้ตี มาฮอดหมอลำเลิกผู้ดีวะ
ป๊าด
ไปลุกตี 3 ตี 3 ครึ่งนี่ล่ะ
เจ้าอะ
เขาไปฮับข่อยเนาะ
เตี้ย
ฮับข่อย
โอ้ย ครับ
นอน 5 ทุ่ม 6 ทุ่มนี่ล่ะคืนน่ะ นั่งกินเนื้อย่างอยู่บ้าน
แม่นบ่ล่ะ
กินเนื้อย่างก็นอนเกือบ 6 ทุ่มเนาะ
สินอนเฮ็ดหยังคันฮอด 6 ทุ่มแล้วคือบ่กลับมาโลด
มาแล้วก็นอนจักหน่อยเท่านั้นเนาะ นอนพักนอนสายตา
ไปบ้านเนี่ย บ้านจะทุกนั้นได้แล้ว เดี๋ยวเจ้าซื้อของ เวลาประมาณ กูรู้แล้วเนาะ มาน้องเนาะ
เพิ่นไปยาม
มาแล้วก็มาเด้อ
เพิ่นไปยามไซซะพี่น้อง
ซื้อยาบ้าน
เพิ่นไปหยอดน้ำเต้าติ เพิ่นบ่ได้ไปโดนน่ะ
เฮ้ย เฮ้ย บ่ขึ้นไฟน่ะ บ่ขึ้นวัน บ่ขึ้นไฟ ไปอ่ะนี่น่ะ บ่ขึ้นไฟอ่ะ
ไปเนียนน่ะ
บ่บอกว่าเลยไปลานนี่น่ะ
ไปก่อนหมู่เลยติ
ไปก่อนหมู่เลย
เออ มาใกล้บ้าน ไปยามเฮียนยามซานพุ่นนะ ไปแล้วครับ ป๋าโกกเดินทางแล้ว ย่อยแล้ว ไปข้าไปหลังก็ไปหม่องเดียวกันคือเก่าแหละครับ เอ้า นี่ละกำลังถอยรถ มื้อนี้น่าจะเป็นงานวัดพี่น้อง แต่จำชื่อวัดบ่ได้ เห็นเขียนป้ายว่าวัดอยู่ไหม ใกล้วัดหลวงปู่ชอบบ่เนาะ คันอยู่ใกล้สิไปไหว้หลวงปู่ชอบ ไปไหว้สรีระสังขารหลวงปู่ชอบ ฐานสโม วัดป่าโคกมน ผู้ข้าเคยไปเทื่อหนึ่งแล้ว หาใกล้สิไปอีกอยู่ครับมื้อนี้ เลิกจั่งซี้ก็ดีเดะล่ะพี่น้อง เก็บของนี่ บ่ได้เขียวบ่ได้เร่งปานใด ตี 4 ตี 5 พอดีเนาะ เต้ยจบตี 5 พอดีพอดี อันนี้คันเต้ยตี 5 จั่งซุงานเราไปเต้ยตี 5 ก็จบ 6 โมงไหมครับ จบ 6 โมงกว่า ซั่วสิเก็บของแล้วบัดนี้ 9 โมงกว่าพู้นล่ะ 10 โมงพู้นล่ะ ลางมื้อออกเดินทาง คัน200 โลก็ไปฮอดพู้นก็บ่าย 2 ก็ เวลาก็ไปจั่นจ้อกับมื้อต่อไปอีกเด้บัดทีนี้ ซั่วสิเก็บ ซั่วสิตั้งเวทีเฮ็ดหยังแล้ว ก็ไปช้าอีกเด้ รถผู้ใดรถป๋าโก้สิมาเร่งเอาลมมาดังแรงแท้ คุณเซียนได้ไปยามเฮียนไปบ้านนำหมู่บ่มื้อคืนเนี่ย
เคยบ่ได้ไปครับ
เนี่ย บ่ใกล้บ้านเจ้าติ
ผมบ้านผมอยู่สารคาม
เอาติ ว่ามันอยู่นี่นำหมู่
บ่ครับ
อยู่ไส อยู่อั่นอำเภอหยัง
โกสุมพิสัย
อยู่โกสุมนี่ เอาว่ามันอยู่กับซุมนี่แหม
อยู่ใกล้สำนักงานเฮาแหละ
เนี่ย
10 กว่าโล
ว่ามันอยู่อั่นสายชัยภูมิแหม มันว่าสายสารคามร้อยเอ็ดก็มีแต่ซั่น ว่ามันมีแต่สายชัยภูมิ
เคยร่วมงานกับเราเลยปีที่แล้ว
มันก็ยังหนาวอยู่เลยวะ บรรยากาศเก็บของตั้งฮ้าน มื้อแลงเป็นคิวของศิลปินท่านใดเนาะ วงใดเนาะ อยู่นี่บ่ฮู้คือกันครับ บ่ได้เบิ่งโปรแกรมเด้ ได้ยินแต่เพิ่นว่าฮอดวันที่ 28 29 ว่าซั่นงาน แล้วรถบัส เฮ้ย โก้สุริโยบ้านท่าไปแล้ว โอ้ คันอากาศจั่งซี้แสดงว่ามื้ออื่นนี่ มื้อแลงนี่ต้องหนาวเด้อนี่ แถววังสะพุงนี่หนาวแท้ จังหวัดเลยเนาะ ทะเลภูเขา เมืองทะเลภูเขาเนาะ หนาวอยู่แล้วล่ะ มีภูเขา เอายกเงือก ฝั่งนี้ก็สิถอยมาเงือกกันฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นทีมผู้เฒ่าพะนะ ฝั่งนั้นทีมวัยรุ่น เอาทีมผู้เฒ่า ทางนี้ทีมผู้เฒ่าครับ ไปบ้านได้หยังมา ได้หยังมากินพ่อ ได้หยังแนวกินมานำบ่ ได้แนวกินมานำบ่ ได้แนวกินมานำบ่สนอก นี่ ว่าไปยามคืนบ่ได้หยังอะ เก็บของเมี้ยนของครับพี่น้อง เหลือแต่ตัวเวทีนี่แหละครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับผม ฝากติดตามช่องพ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดี บ๊ายบาย ปูน